กลางศตวรรษที่ 16 แผ่นดินญี่ปุ่นสั่นสะเทือนด้วยสงครามไม่รู้จบ นี่คือยุคที่ประวัติศาสตร์เรียกว่าเซนโกคุ ยุคสงครามกลางเมือง ไดเมียวทุกแคว้นล้วนแต่แย่งชิงอำนาจและอาณาเขต ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร แต่ท่ามกลางความวุ่นวายนี้เอง ได้ปรากฏชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าโอดะโนบุนางะ ชายที่ถูกดูแคลนตั้งแต่วัยหนุ่มว่าเป็นไอ้บ้าแห่งโอวาริ แต่ด้วยความทะเยอทะยานและความบ้าบิ่น เขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ที่เกือบจะรวมญี่ปุ่นได้สำเร็จ ทว่าในปีคริสตศักราช 1582 ทุกอย่างกลับพังทลายลงในชั่วข้ามคืน เมื่อโนบุนางะถูกคนของตนเองหักหลังที่วัดฮอนโนจิ และเสียชีวิตท่ามกลางเปลวไฟ เหตุการณ์นั้นไม่เพียงสั่นสะเทือนทั้งญี่ปุ่น แต่มันยังเปิดฉากศึกใหม่ที่จะตัดสินว่าใครคือผู้สืบทอด และศึกนั้นก็คือ ยุทธการที่อันเอกากาฮาระ ย้อนไปเช้ามืดของวันที่ 21 มิถุนายน 1582 โนบุนางะพักอยู่ที่วัดฮอนนูจิในเกียวโต เขามีกำลังทหารเพียงเล็กน้อย เพราะคิดว่าเมืองหลวงปลอดภัย แต่แล้วอาเกจิ มิตสึฮิเดะ ขุนพลที่เขาไว้ใจ กลับยกทัพเข้าล้อมวัดอย่างกระทันหัน เสียงโกลงศึกดังขึ้น เสียงม้ากระทืบพื้นดังก้องไปทั่ว ไฟถูกจุดขึ้นรอบกำแพงวัด โนบุนางะต่อสู้ด้วยตนเอง แต่รู้ว่าหนีไม่รอด เขาจึงตัดสินใจทำเซปปุกุ จบชีวิตท่ามกลางเปลวไฟ ข่าวการตายของโนบุนางะ เหมือนฟ้าผ่าลงกลางญี่ปุ่น มิตสึฮิเดะหลังจากนั้นรีบประกาศตนเป็นผู้นำ เขาพยายามควบคุมเกียวโตและประกาศว่าเขาจะสืบทอดตระกูลโอดะ แต่ปัญหาของเขาก็คือ เขาไม่มีฐานอำนาจมากพอ ไดเมียวหลายแคว้นลังเลไม่ยอมสวามิภักดิ์ เพราะทุกคนรู้ว่าการหักหลังเจ้านายคือความเสี่ยงใหญ่ ไม่มีใครไว้ใจชายที่แทงข้างหลังผู้มีพระคุณ ดังนั้นแม้เขาจะมีเกียวโต แต่ก็เหมือนถือดาบที่ไร้คม
อีกฟากหนึ่งของญี่ปุ่น Toyotomi Hideyoshi ในขณะนั้นยังใช้ชื่อว่าฮาชิบะ ฮิเดโยชิ เขาเป็นเพียงลูกชาวนา แต่ด้วยความสามารถก็ไต่เต้าขึ้นมาเป็นแม่ทัพสำคัญของโอดะ ตอนที่ได้รับข่าวการตายของโนบุนางะ เขากำลังทำศึกอยู่ทางตะวันตกที่แคว้นจูโปกุ ทันทีที่ได้ยินข่าว เขาตัดสินใจถอนทัพทันที นี่คือการเคลื่อนทัพที่ภายหลังถูกเรียกว่าการเดินทัพสายฟ้าแลบ ในเวลาไม่กี่วัน ฮิเดโยชิพากองทัพกว่า 20,000 นาย เดินข้ามภูเขา ข้ามแม่น้ำ ฝ่าฝนฟ้า ด้วยความเร็วที่ไม่มีใครคาดคิด เขารวบรวมพันธมิตรระหว่างทาง ขยายกำลังพลให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และเป้าหมายเดียวของเขาคือ ล้างแค้นให้เจ้านาย มิซึฮิเดะได้ยินข่าวว่าฮิเดโยชิกำลังกลับมา เขาแทบไม่เชื่อว่าจะเร็วขนาดนั้น แต่เมื่อรู้ว่าเป็นเรื่องจริง เขาจึงรีบตั้งรับ เขาพยายามระดมทัพได้ราว 10,000 ถึง 12,000 นาย น้อยกว่าฮิเดโยชิเกือบครึ่ง และที่สำคัญ สื่อชี้ของทหารก็ไม่มั่นคง บางกองไม่อยากเสี่ยงตายเพื่อชายที่หักหลังเจ้านาย มิซึฮิเดะเลือกตั้งรับที่อันเอกะกาฮาระ ที่ราบกว้างใหญ่ทางตะวันตกของเกียวโต เขาหวังว่าพื้นที่โล่งจะช่วยให้จัดทัพได้ง่าย แต่เขาไม่รู้เลยว่าที่นั่นจะกลายเป็นหลุมศพของเขาเอง เช้าวันที่ 2 กรกฎาคม 1582 หมอกบางปกคลุมทุ่งอันเอกะกาฮาระ เสียงกลองศึกดังขึ้นพร้อมกับเสียงแตรญี่ปุ่นโบราณ กองทัพของฮิเดโยชิเคลื่อนเข้ามาเหมือนคลื่นมหาสมุทร ทหารทุกคนเต็มไปด้วยความโกรธแค้น พวกเขาตะโกนชื่อโนบุนางะ โนบุนางะ เป็นสัญลักษณ์แห่งการแก้แค้น มิซึฮิเดะพยายามตั้งแนวหอกและธนู แต่ด้วยกำลังที่น้อยกว่าและใจที่ไม่มั่นคง แนวป้องกันแตกอย่างรวดเร็ว เสียงดาบปะทะดังสนั่น เสียงม้าร้อง ปนเสียงคนตะโกน กลายเป็นความโกลาหลทั่วทั้งสนามรบ ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง กองทัพของมิซึฮิเดะก็พังทลาย
มิซึฮิเดะหนีเอาตัวรอดออกจากสนามรบ เขาหวังว่าจะหาที่หลบซ่อนและรวบรวมกำลังใหม่ แต่โชคชะตากลับโหดร้าย ระหว่างทางเขาถูกชาวบ้านโจมตีเพื่อหวังรางวัล และสุดท้ายก็เสียชีวิตอย่างสิ้นหวัง สิ่งที่น่าเจ็บปวดคือ เขาครองอำนาจหลังหักหลังเจ้านายได้เพียง 13 วันเท่านั้น เมื่อฮิเดโยชิชนะศึกอาเนกะฮาระ เขากลายเป็นผู้กุมอำนาจของตระกูลโอดะ และใช้ฐานนี้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำสูงสุดในเวลาต่อมา การทรยศของมิซึฮิเดะแม้จะสร้างรอยแผลในประวัติศาสตร์ แต่กลับกลายเป็นบันไดให้ฮิเดโยชิขึ้นสู่เวทีอำนาจ และสืบต่อเจตนารมณ์ของโนบุนางะ เพื่อเดินหน้าสู่การรวมญี่ปุ่น ยุทธการอเนกาฮาระคือศึกแห่งการล้างแค้น คือการส่งไม้ต่อจากโนบุนางะ สู่ฮิเดโยชิ และคือจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่จะพาญี่ปุ่นก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ จากเปลวเพลิงที่ฮอนโนจิ สู่สนามรบอเนกาฮาระ นี่คือเรื่องราวที่สอนเราว่าอำนาจที่ได้มาจากการทรยศอาจไม่ยืนยาว แต่ความภักดีและความเด็ดเดี่ยวต่างหากที่จะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นและสงครามเซนโกกุ อย่าลืมกดติดตาม แล้วเจอกันในศึกถัดไปครับ